เนี่ยเครื่องปรุงก็ กุ้งมะเขือเทศนี่ปลูกเองปลูกข้างนอกนู่นอยู่ข้างนอก ข้างรถจักรยาน มี ผักหน่อไม้ต้ม ผักชีเหลือจากที่เขาขโมยเลยนี่ เขาไปชกเบิดล่ะในสวน ผักกวางตุ้ง ถั่วแขกถั่วพูเหลืออยู่4 อัน4 ฟัก เส้นขนมจีนขนมจีนแห้ง เส้นขนมจีนแห้ง ต้ม <coughs> โทษที่พริก หัวหอมพริก3 เม็ด พริก3 เม็ด หัวหอมก็ปลูกเอง พริกเม็ดเบิ่มเลย3 เม็ดเมื่อก่อนกินมากกว่านี้อยู่เดี๋ยวจะให้ดูเส้นขนมจีนแห้ง ซื้อมาตลาดไทย มันเป็นยังไง เส้นขนมจีนแห้งมันเป็นเส้น เส้นน้อยๆดิ เส้นเหมือนขนมจีนบ้านเองแหละ เดี๋ยวที่ ทำแล้วก็มีน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเป็นขวด เป็นขวด มันมีผงชูรสมากแล้วไม่ต้องใส่ ดอกชูรส น้ำตาลก็ไม่ใส่มะนาวก็ไม่ใส่ถ้าใครอยากกินก็ แบบไหนก็แล้วแต่ ตามใจ ชอบหวานชอบเปรี้ยวชอบเค็มชอบเผ็ดก็จัดไปเลย สากก็นักนัก แค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกันเวลากินตอนกินเด้อ